ฮัลโหล ฮัลโหลสมหวังเงินล้าน อ่าโอ้แท่งบ้องแล้วบ่น้อยๆ เอามาจำฟาร์มเด้อ เอาประจำฟาร์ม บ้านเฮาเอิ้น สมหวังฟาร์ม หากินแบบบุฟเฟ่ต์หญ้าหลาย หญ้าหลายหญ้าหลาย อืม หญ้าหลาย อ่าแม่ชื่อแม่ออมสินเด้อพ่อตั้งชื่อให้เด้อ เพราะว่าเขาเพิ่น ออมๆลงได้ตั้งชื่อให้แม่ออมสินนำโชคนำชัยเด้อลูกเด้อ นำเงินนำทอง อันนี้ มิสเตอร์สมหวังเงินล้านกับแม่ออมสิน อ่ามาใหม่ๆเมื่อเช้านี้ อ่าต้อนรับเข้าสู่สมหวังฟาร์ม เอออย่าชนกันเด้อ อย่าชนกัน เออ อ่าอย่าชนกันเด้ออยู่ร่วมกัน หืม คือว่าเสื่องยี่สิบสองพันรอบแล้ว มาเพิ่นนี่เป็นตาเอาการเยอะเด้นี่นั่น น้อยๆเขาก็เจ็ดเดือนแปดเดือนเจ็ดเดือนบ่เขาว่า อายุเจ็ดเดือนพุ่น แท่งบ้องแล้วไหม เป็นตาเจ้าสู้เติบเด้อหมอนี่ อ่า อ่าเป็นตาเอาการเดียวนี่อ่าสั่งมาเป็นพ่อพันธุ์ ประจำสมหวังฟาร์ม